ตอนสุดท้ายของปีที่แล้วปี68อะค่ะเขาโทรมาหาหนู
ค่ะ
เสียงเขาเศร้ามากแล้วหนูก็ ตอนนั้นยุ่งๆอยู่แล้วก็เขาเงียบไปเงียบไปแล้วจนหนูแบบ ถ้าไม่อยากจะพูดใช่ไหมก็หนูก็วางสายใส่เขาเลยค่ะพี่ทั้งที่หนูไม่รู้ว่าสายนั้นคือสายสุดท้ายเสียงสุดท้ายที่หนูจะได้ยินเขาอะค่ะ
อืม
Club Friday. แฟนก็ไม่ใช่จะไปก็ไม่ได้
ตอนแต่งงานตอนอายุ15ค่ะพี่
โอ้โฮแต่งงานไว
อ๋อ
ก็
จัง
ใช่ค่ะตอนนั้นตอนเด็กๆอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นแฟนเป็นสามีปัจจุบันอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ตอนนั้นสถานะเขาเป็นกิ๊กเหมือนกันค่ะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่จับได้ก็เลยจับให้แต่งกันนะคะพี่
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าแฟนคนแรกคดีแล้วก็โอเคตอนนั้นเราเด็กๆแล้วก็กลัวพ่อกับแม่แล้วก็ยอมอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนสามีคนปัจจุบันก็บอกว่าโอเคนั้นเดี๋ยวอยู่กันไปเราก็รักกันเองแต่หนูก็ตัดสินใจไปทำงานค่ะพี่ทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
อืม
ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะคนนี้
อืม
คือเขามาทำงานเขาเพิ่งจบเรียนจบมาเหมือนกันค่ะพี่แล้วเขาก็มาทำงานแล้วก็เราก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนสนิทเริ่มจากเพื่อนสนิทก่อนอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เรื่อยๆไปแล้วพอดีหนูย้ายสาขา อีกไปอีกสาขาหนึ่งเขาก็ มีความสัมพันธ์ติดต่อเนื่องก็คือโทรศัพท์มาหา
อืม
โทรมาเปิดเพลงให้ฟังโทรมาร้องเพลงให้ฟัง
ค่ะ
บางทีก็ไปหาถึงที่อะค่ะ
ซึ่งเขารู้ว่าหนูมีสามีอยู่
เขาก็ลง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เขาก็รู้ค่ะแล้วก็พี่สาวเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งนะเขามีครอบครัวแล้วเขาก็มาบอกหนูนะว่าพี่สาวเขาบอกอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่หนูว่าโอเคแล้วก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พอนานไปนานไปอะค่ะมันรู้สึกว่ามันหัวใจพองโตอะพี่หัวใจฟูคือเราได้รับแบบสิ่งที่เราไม่เคยได้รับมาพี่แล้วทีนี้เราก็มีความ
อืม
สัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน แล้วก็ผ่านมาถึง
อืม
ปี62ค่ะพี่ก่อนหน้านั้นปี62เขามีแฟนหลายคนมากเลยนะพี่ มีแฟนคนแรกหนูรู้สึกหึงเขาอะค่ะหนูก็ทำให้เขาทะเลาะกัน
อือ
อืม
อืม
เพราะว่าหนูไปสืบมาว่าแฟนเขาก็หลอกเขาเหมือนกันพี่หนูก็เลยแบบไม่อยากให้คนที่หนูรักต้องโดนหลอกแล้วก็หลังจากนั้นพอเลิกกับแฟนคนแรก
ค่ะๆ
แล้วก็คนต่อไปคนต่อไปหนูรับรู้ทุกอย่างพี่แต่หนูก็โอเคเขาก็มีเราก็มีเราก็ให้พื้นที่กับเขาแล้วก็มาปี62เขาได้แฟนแต่เขาปิดสถานะปิดบังหนูว่าแฟนเขาท้อง
ค่ะ
ค่ะพอเขาท้องหนูไปสืบดูไปส่อง Facebook หนูว่าเห็นแฟนเขาท้องหนูก็เลยตัดสินใจถอยออกมาดีกว่าเพราะหนูสงสารเด็กพี่ความสัมพันธ์แล้วก็อยู่เป็นสถานะเพื่อนโทรคุยกันบ้าง
ค่ะ
นานๆไปหากันบ้างแต่ก็ไม่ได้หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนนะคะพี่เพราะว่าเราสงสารลูกเขา
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาตอนสุดท้ายของปีที่แล้วปี68อะค่ะเขาโทรมาหาหนู
ค่ะ
เสียงเขาเศร้ามากแล้วหนูก็ ตอนนั้นยุ่งๆอยู่แล้วก็เขาเงียบไปเงียบไปแล้วจนหนูแบบ ถ้าไม่อยากจะพูดใช่ไหมก็หนูก็วางสายใส่เขาเลยค่ะพี่ทั้งที่หนูไม่รู้ว่าสายนั้นคือสายสุดท้ายเสียงสุดท้ายที่หนูจะได้ยินเขาอะค่ะ
อืม ฮะ
อืมเขาเป็นอะไรอะคะ
คือ
คือเขาเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่29 ธันวาเนี่ยค่ะพี่
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นอะไรคะประสบอุบัติเหตุเหรอคะ
ไม่ค่ะ รู้สึกว่าเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอค่ะนอนหลับ
แล้วก็
เสียชีวิตไปเลยค่ะ
จากไปอื
อืม
ใช่เ
ม
ค่ะ
ค่ะ
พื่อนตอนไปเผาหนูก็ไม่ได้ร้องนะพี่หนูไม่ได้ร้องสักแอะเลยก็ไปส่งเขาแต่พอปิดเตาเท่านั้นนะคะหนูรู้สึกว่าหนูสะอื้นมากแบบว่าเขาจากไปจริงๆแล้วเหรออะไรอย่างนี้แล้ว
อืม
จากไปกันยังแบบสมบูรณ์จริงๆเหรอพี่เลย
อืม
ยังไม่ได้ขอโทษยังไม่ได้อะไรกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูก็คิดว่าที่ผ่านมาหนูก็รักเขาคนหนึ่งเหมือนกันรักเขามากเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะก็โลกสอนความไม่แน่นอนทุกวันนะคะแต่ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะตองในส่วนที่เราทำผิดเราก็ต้องยอมรับว่ายังไงมันก็ผิดอยู่ดีนะใช่ไหมคะไม่ว่าเอ้ยต่อให้เขาจากไปก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันถูกนะเพียงแต่แค่ว่าวันนี้น้องน่ะโดนสองโจทย์ในเวลาเดียวกัน โจทย์ของการที่ ไม่รู้สิพี่ยังคงยืนยันว่าน้องรักใครน้องอยู่กับคนนั้นนะคะแต่ถ้าไม่รักกันแล้วน้องไปนอกใจอ่ะ น้องก็ต้องมาหันกลับมาดูแลหัวใจของสามีเหมือนกันนะอืม
ซึ่งตอนนี้ตองก็ยังอยู่กับสามีคนเดิม
ใช่ค่ะสามีเขารู้ด้วยนะว่าหนูไปงานศพเขา
อืม
แต่เขาไม่ถามว่า ใครแต่จริงๆเขารู้อะค่ะเขารู้
อืมนั่นน่ะสิยิ่งเขารู้นะ หนูยิ่งต้องรู้ตัว ว่าหนูกำลังทำร้ายหัวใจของใครคนหนึ่งอยู่
จริงจริงๆแล้วตองยังรักสามีอยู่ไหมคะ ถ้าลองถามตัวเอง
รักค่ะ เพราะว่าตอนนั้นพี่คนนั้นเขาขอให้หนูอะอยู่กับเขาได้ไหมเลือกเขาได้ไหม สรุปว่าหนูไม่เลือกเขาหนูเลือกสามีค่ะพี่
คือพี่เข้าใจแหละเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเราคงไป เอากลับมาแก้ไขไม่ได้แต่จากวันนี้ไปก็คง ถ้าสมมติเราตัดสินใจว่าเราเลือกคนนี้เรารักคนนี้เนาะเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด ถ้าวันไหนที่ไม่รักกันก็แยกย้าย ใช่ไหมคะมันจริงๆมันแค่นั้นเองแต่มันอาจที่ผ่านมามันอาจจะแบบ
อืม
ลำบากสำหรับคนอื่นนิดนึงตรงที่หนูก็รักสามีนะก็เลือกนะแต่หนูก็ยังไปมีอีกคนนึงแล้วอีกคนเขาดันมีภรรยาอยู่แล้วอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็สุดท้ายเมื่อมันถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันในลักษณะแบบนี้จบลงด้วยลักษณะแบบนี้บางทีเราก็ เลือกไม่ได้แต่ว่ามันก็คง มีสิ่งดีอยู่ก็คืออ่ะหนูจะได้กลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่
ค่ะไม่อย่างนั้นมันเป็นบทเรียนซ้ำๆนะคะตอนนี้หนูรู้หมดเลยว่าหนูไม่ควรทำยังไงหนูแบบอุ๊ยทำร้ายจิตใจสามีอุ๊ยเขาก็รู้นะคะว่าหนูไปงานศพนะ <coughs> รู้หมดเลยถ้าสมมุติค่ะอันนี้ไม่รู้สิพี่ว่าเราสามารถสมมุติได้นะวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วสามีไม่ได้อยู่กับหนูอีกแล้วอะ หนูต้องมานั่งเสียใจภายหลังกี่รอบอะมันก็จะกลายเป็นภาพซ้ำๆคือตอนอยู่ไม่ดูแล รู้สึกแย่ตอนเขาจากไปเป็นแบบเนี้ยเรื่อยๆ เพราะไม่แน่นะคะก็ตอนที่ผู้ชายคนนี้เขาจากหนูไปอ่ะเขาทิ้งบทเรียนเล่มหนึ่งเอาไว้ให้หนูเลยนะคะว่าตอนอยู่ช่วยดูแลกันด้วยอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ถ้ามองกันจริงๆอ่ะหนูก็ทำร้ายจิตใจสามีมากนะคะวันนี้เราจะต้องไม่ทำอะไรก็ตามที่ทำให้เราต้องเสียใจซ้ำๆๆๆๆจากการที่ตอนอยู่ไม่ดูแลบอกแล้ว
ค่ะและความรักของเรา <coughs> ต้องไม่ทำร้ายใครอะค่ะตองเนาะ
ค่ะ
ทุกคนก็มีหัวใจนั่นแหละ รักได้เจ็บได้ร้องไห้เป็นนะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ค่ะ
ผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งเป็นภรรยาเขาจะรู้สึกยังไงสามีหนูก็เขาก็รู้นะคะพี่นั่นน่ะสิเราไม่รู้ว่าเขาหัวใจพังขนาดไหน
ค่ะ
เราลองคิดสมมติสิคะว่าถ้าเกิดเป็นเราและสามีเราหรือคนที่เรารัก มีคนอื่น เราก็เสียใจแหละเนาะ
ค่ะ ยังไม่ต้องไปจบที่เลือกไม่เลือกด้วยนะคะเอาแค่ว่าเอาเวลาที่ควรจะดูแลสามีไปคุยกับคนอื่นน่ะ เป็นหนูหนูไม่รู้สึกหรอ ใช่ไหมคะ
นะวันนี้ยังมีโอกาสมีสามีที่น่ารักอยู่ก็ดูแลกันให้ดีๆนะคะเพราะเราก็ไม่รู้อีกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่
ค่ะดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
แฟนก็ไม่ใช่จะไปก็ไม่ได้